บ้านฮาเฮ ตอนการติดตั้ง soft close
โดย Modern Form Home Decorative
เดี๋ยวกลับมาพบกับรายการสมาคมนิยมรักกันต่อ สักครู่นะฮะ
โอ้ยฟังแล้วโดนใจ ความเอ่ยความรักมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอ้าพี่ ไม่มีประชุมเหรอไหนเจ้านายเรียกวันนี้
ไม่มีแล้ว
แล้วเดี๋ยว พี่เป็นไรอ่ะ
เป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์เท่ไม่เบาเอาตลอด
พี่อย่าไปทะลึ่งนะแถวนี้เด็กเยอะ
เฮ้ยหมายถึงองค์การโรงงานนี่
แล้วไอ้ที่ร้องไห้นี่ร้องทำขี้เกลืออะไรฮะ
เอาทุกคนซึ้งใจอ่ะมันสะเทือนใจ
ซึ้งอะไรอ่ะซึ้งอะไรซึ้งอะไร
ก็ฟังรายการเนี่ยสมาคมนิยมรักโอ้มันโดนใจมากเลยอ่ะนี่สิความรักมันตอบโจทย์เลยเนี่ยหาฟังรายการนี้มาตั้งนานก่อนหน้านี้ไม่น่าไปหลงผิดฟังรายการอื่นเลยอ่ะ
อืม อ้าวแล้วปกติพี่ฟังรายการอะไรฮะ
สมาคมนิยมเก้งกวาง
ตัว เป็นก็ไม่บอกเขามีอีกช่องนึงนะเข้าเว็บนี่เลยปามผาฟ้าชิคเกอร์
อะ โอ้ โห จะบ้าเหรอ
อ้าวอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าพวกนิยมสัตว์ป่าอืมธรรมชาติ
อ๋อ มันดีอย่างนี้นี่เอง
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยต้องลองฟังนี่
มายังมายัง
ดิเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปจบโฆษณาแล้วนะ
จบมันเฮ้ยนี่ลองฟังดูโดนใจมากเลย
กลับมาพบกับรายการสมาคมนิยมรักอีกครั้งนะฮะ ใครบางคนได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตที่มีสุขไม่ใช่ชีวิตที่ไม่ทุกข์ แต่หมายถึงชีวิตที่รับกับความทุกข์ได้อย่างเข้าใจนะฮะ
นั่นไงนี่แหละสัจธรรมของชีวิต
เป็นไง นี่โดนไหมโดน
ถ้าผมรู้อย่างนี้แต่แรกนะพี่
อืม
ผมรับมือกับทุกปัญหาได้หมดด้วยการยิ้มเลย
เดี๋ยวก่อนทำไมแกแกมีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ย
คนเครียดอย่างผมเนี่ยไม่อยากจะพูดเลย
โอ้
ออฟฟิศเราเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรโอ้โห เปิดปิดประตูตู้กันอย่างเงี้ยโกรธใครมาปึ้งปังปึ้งปัง คนกำลังคิดงานอยู่ไอเดียกำลังพุ่งพลิกพลิกพลิกปึ้งปัง ดับเลยงานไม่เดินเซ็งเป็ดครับ
โอ้ยโถเอ้ยก็แค่นี้เองนี่วิธีง่าย นี่เลยแกให้หัดติดตัวนี้สิวะ Soft Close เป็นการช่วยทำให้แบบว่าการเปิดปิดนุ่มนวลไม่มีเสียงมีเจ้าตัวนี้สบายเอาไปให้เลย
นี่มันของเล่นลูกเจ้านายหรือเปล่าเหมือนกระจานบินเลย
ฮะ เฮ้ยนี่แหละ Soft Close นี่แหละเอาไว้ใช้ติดโดยเฉพาะเออ
ใช่เหรอ เรียกช่างดีกว่าอย่าเสี่ยงเลยของแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนครับ เรื่องแค่นี้ไม่ต้องเรียกช่างก็ได้ครับ จะติดตั้ง soft close ง่ายนิดเดียวเอง ไม่ต้องจ้างช่าง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยติดตั้งอะไรเลยด้วยครับ
อ๋อเห็น
จริงเหรอ
จริงสิครับอีคิวเชื่อมือมิสเตอร์โฮมสิครับ
บ้านฮาเฮ ตอนการติดตั้ง soft close
โดย Modern Form Home Decorative
เดี๋ยวนี้ติดตลกนะมิสเตอร์โฮม
เฮ้อ
ไม่ต้องใช้ไขควงไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก็ติด soft close ได้โอ้โหสงสัยแกจะเอาขำใช่ไหมพี่หลุยงั้นเราจัดให้แกหน่อย
เราฮะ เออ จะเอาฮาเนี่ยจะไปติดได้ยังไงอ่ะ
จริง ๆ นะครับ แค่มี soft close ของ Modern Form Home Decorative กับมือเปล่า ๆ ก็ติดตั้งได้แล้วครับผม
อุ้ยจริงเหรอครับใช้แค่มือเปล่าๆเราก็ติด soft close ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยไปทำเสียงเขาทำไม
อืม เออ
เออเอาธรรมดาจริงเหรอครับมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับมิสเตอร์โฮม
เออ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูสิครับ แล้วจะรู้ว่าง่ายนิดเดียว
อ๋อโอเคเฮ้ยอ่ะลองไปดูอีกคิวติดเนี่ยใช่ไหมฮะ เออเนี่ย คิวทำอะไรอ่ะ
อย่ากำลังใช้สมาธิลองดูอยู่
โอ้โหลองดู
ลองนี่
ลองดูลองดูต้องลองทำนี่นะครับดูอะไรแบบนี้หมายถึงดูสิว่ามันติดกันยังไง
นี่ ครับ เฮ้ย
เออ
ทำมาได้ต้องการกำลังใจหน่อยพี่เชียร์ผมหน่อย
อีคิวสู้สู้อีคิวสู้ตายอีคิวไว้ลายสู้ตายอีคิว
จะตายตรงนี้แหละครับ
บ้านฮาเฮ ตอนการติดตั้ง soft close
โดย Modern Form Home Decorative
ทำไงดีครับมิสเตอร์โฮมครับผมพร้อมแล้ว
อี คิว ติดตัว Soft Close เข้ากับถ้วยบานพับนะครับ
อืมแล้วติดกับถ้วยน้ำจิ้มได้ไหมครับ
ช่วยขนมหวานดีกว่าครับนี่บ้าเหรอเอาดีๆเดี๋ยวนี้เขาอุตส่าห์มายืนรอมาช่วยเราเนี่ย
อ่ะมิสเตอร์โฮมครับ
ครับ
มันมีบานพับทั้งสองตัวนะครับหน้าบานนี้เราติดตัวบนหรือตัวล่างดีหรือครับ
เราสามารถเลือกติดตั้งได้ทั้งสองตำแหน่งครับ จะด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ ตู้หนึ่งใบมีบานพับสองตัว เราติดอุปกรณ์ Soft Close แค่เพียงตัวเดียว Soft Close ก็ทำงานได้แล้วครับ
โอ้ไม่ต้องติดทั้งหมดไม่ต้องทำให้สิ้นเปลืองขนาดนั้น
เออดีเลยงั้นผมติดกับบานล่างไอ้บานบนแล้วกันนะครับ
โอ้ย บานบนดีกว่านะครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วครับ
ลองปิดเปิดดูได้เลยครับ
เวฟ
โอ้โหย
เงียบกริบแบบนี้แหละครับผมไม่ต้องมาเสียอารมณ์กับเพื่อนร่วมงานไร้มารยาทปิดประตูตู้เสียงดังอีกแล้วเฮ้ย
อืม
แถมยังติดตั้งง่ายไม่ต้องเรียกช่างนะครับประหยัดอีกด้วยเพราะว่าหน้าบานหนึ่งเนี่ยมีอยู่สองบานพับเราติดแค่บานพับเดียวมันก็
เออ
soft close แล้ว
อันเดียวเองเหรอโอ้โหสุดยอดเลยครับ
อันน่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ และอุปกรณ์ Soft Close ของ Modern Form Home Decorative ก็ยังมีให้เลือกใช้ได้ทั้งบานไม้และบานอลูมิเนียมด้วยนะครับ
โอ้โหสะดวกสบายมากๆต่อไปนี้ก็ไม่ต้องเสียจริตอะไรอีกต่อไปแล้ว
ครับผม ถึก
เออแล้วมีแบบนี้ก็ดีนะสบายนะแล้วดูดีกว่าเยอะของก็ไม่พังง่ายด้วยเฮ้ยขอบคุณมิสเตอร์โฮมมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เออ
ถ้าเจ้านายมาลองเปิดต้องชื่นชม อี คิว แน่ๆที่ทำการใส่ soft close ให้กับหน้าบานแบบนี้แหละผมได้ขึ้นเงิน้เดือนรวยแน่ๆแต่ว่า
โอ เฮ้ย
แล้วเจ้านายเราล่ะ นัดประชุมบ่ายสองนี่บ่ายสามแล้ว
เฮ้ยสงสัยไม่ประชุมแล้วมั้งเฮ้ยเราไปเที่ยวกันป่ะ
ไปดิ
ไปดีกว่างั้นเดี๋ยวพี่ไปเอารถเราไปรอพี่หน้าตึก
ได้เลย
นะเดี๋ยวเจอกัน
สยามไปสยาม
เออไปเดี๋ยวเจอ เออ
ห้างเปิดใหม่
สบายเราทำดีทุกอย่างเงินเดือนได้ขึ้นแล้วเอออุ๊ย เอาหัวหน้าโทรมาเนี่ย ครับหัวหน้าครับ อ๋อรถติดแต่ยังมีประชุมใช่ไหมครับอ๋อโอเคเดี๋ยวผมรอที่นี่นะครับไม่ใช่ปัญหาครับ อีคิว อีคิวเห็นบอกว่าจะโดดไปเที่ยวอะไรไม่ทราบครับ จะลดเงินเดือนโอ้ยไปคุยเองแล้วกันนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับถ้าถ้าบอกว่ารู้อย่ารู้จักผมนะครับหัวหน้าโอเคเดี๋ยวผมรอนะครับครับหัวหน้าครับ <laughs> อีคิวเพิ่มเงินเดือนใช่ไหม